สวัสดีครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์หมอเซียวพบกับผมอีกคือเก่านะครับกับช่องอีสานวิเคราะห์บอลครับผมมื้อนี้เป็นโปรแกรมฟุตบอลโลกของวันศุกร์นะครับพี่น้องที่9ธันวาคม2565นะครับพี่น้อง มื้อนี้มีอยู่2คู่ครับมันก็ได้เข้ามาถึงรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนะครับคู่แรกครับจะเป็นทางของโครเอเชียครับพี่น้องพบกับบราซิลนะครับคู่ที่2จะเป็นทางของเนเธอร์แลนด์ครับผมพบกับอาร์เจนตินานะครับผมก่อนที่จะไปฟังผมวิเคราะห์ครับผมขอบอกกิจกรรมที่ดีนะครับคือการทายผลครับพี่น้อง ทายผลเพื่อรับรางวัลนะครับผม มื้อนี้ผมจะให้คู่ของโครเอเชียกับบราซิลนะครับผมเพื่อรับรางวัล200 บาทนะครับผม10ท่านแรกที่ทายผลถูกนะครับผมว่าคู่โครเอเชียกับบราซิลเนี่ยจะจบที่สกอร์เท่าไหร่นะครับกติกาง่ายๆครับแค่คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยครับแล้วแคปหลักฐานส่งเข้าไปในไลน์แอดครับ SAN ครับ365นะครับพี่น้องผมมีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผมในการ เล่นกิจกรรมนะครับผมหรือใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ก็แอดไลน์กันมาได้เลยครับผมบ่มีค่าใช้จ่ายคือกันครับพี่น้องเฮาจะได้หมานนำกันนะครับผมจะให้ที่เด็ดทุกวันนะครับพี่น้อง จังไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในด้วยครับผมเอาละครับผมเฮามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมเป็นทางของโครเอเชียครับพบกับบราซิลนะครับผมที่มองว่าถือเป็น1เต็ง1ครับในการที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับพี่น้อง คู่นี้ครับเตะ4 ทุ่มตามเวลาของบ้านเฮานะครับพี่น้องทางของโครเอเชียครับเข้ารอบ8ทีมนี้มาได้จากการชนะจุดโทษทางของญี่ปุ่นไปนะครับผมนัดที่ผ่านๆมาครับผมโครเอเชียครับยังบ่แพ้ไผนะครับ4นัดที่ผ่านมาครับแบ่งเป็น เสมอ2ครับผมเสมอในเวลาอีกนัดหนึ่งนะครับในรอบ16ทีมที่แล้วแล้วก็ชนะ1นะครับผมถือว่ายังบ่แพ้ไผนะครับ4นัดที่ผ่านมานี่ ส่วนทางของบราซิลครับผม ชนะคู่ต่อสู้ได้4นัดที่ผ่านมานี่ได้ถึง3เกมครับแล้วก็แพ้แคเมรูนเกมหนึ่งครับนัดที่แล้วครับโซฟอร์มดูครับยัดเกาหลีใต้ไปถึง4-1นะครับพี่น้อง สองชาตินี้ครับเคยฟาดกันมาแล้ว4เทื่อนะครับพี่น้องเป็นทางของบราซิลครับที่เอาชนะไปได้3ครั้งหลังสุดนะครับพี่น้องเสมอกันไปครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนของความพร้อมของนักเตะทางโครเอเชียครับผมโครเอเชียยังคงจะเป็นชุดเดิมครับผมมาในแผน 4-3-3 ครับคนที่จะบ่พูดถึงบ่ได้แล้วครับผู้รักษาประตูครับผมที่นัดก่อนครับเซฟไป3ลูกครับดับฝันญี่ปุ่นไปโดยปริยายเลยครับพี่น้อง อย่างโดมินิกครับลิวาโควิดครับผู้รักษาประตูจากดินาโมซาเกรบนะครับผมลูกาโมดิชครับผมโควาซิชโบโซวิชนะครับผมแล้วก็แนวลูกอย่างอีวานเปเรซิชนะครับผมแล้วก็กามันลิสครับผมยิงไปแล้ว2ประตูนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ ส่วนทางของบราซิลครับพี่น้อง บราซิลครับนัดก่อนนี่อัดทางเกาหลีใต้ไป4-1ครับผมคว้าตัวบอลโลกมาได้แบบชิวๆเลยครับนักเตะที่โดดเด่นครับผมนัดนี้ก็ยังจะเป็นชุดเดิมอยู่ครับผมพวกกาเซมิโลครับเนม่าวินิสุดจูเนียร์นะครับผมปาเกตตานะครับผมลาฟินยาครับแล้วก็ ดาซันโวตอนนี้ครับดิซอนครับที่ยิงไปแล้ว3ประตูนะครับผม ส่วนราคาครับมือนี้เปิดมาที่บราซิลครับเป็นฝั่งต่ออยู่ลูกควบลูกเคิงนะครับพี่น้องเฮาเบิ่งสถิติกันครับผม3นัดหลังสุดนี่โครเอเชียครับเล่นราคานี่มากินราคาได้2เทื่อครับพี่น้องเสียราคาไปแค่เกมเดียว ส่วนทางของบราซิลครับผม กินราคาได้4เทื่อครับผมเสียราคาไปแค่เทื่อเดียวนะครับพี่น้อง เฮาเบิ่งสูงต่ำครับพี่น้องเปิดมา2ลูกเคิงนะครับผม2ลูกเคิงนี่ทางของโครเอเชียครับกินสูงไปได้3เกมครับผมกินต่ำไปได้2เกมนะครับส่วนทางของบราซิลครับกินสูงไปได้3ครับพี่น้องกินต่ำไปได้2เกมนะครับผม ส่วนทัศนะของผมครับผมมองนะครับว่าคู่นี้นะครับบราซิลคงสิบอเล่นจนถึงแบบว่าให้โครเอเชียได้เตะจุดโทษตามที่เขาหวังนะครับผมมองว่ามื้อนี้ครับบราซิลมาเต็มที่แน่นอนครับพร้อมดาวรุ่งหน้าใหม่ที่แบบว่าร้อนแรงเลยครับตอนนี้ผมมองว่าต่อบราซิลทุกราคาครับพี่น้องหรือผู้ใดสิเล่นสูงเล่นต่ำครับเล่นสูงเข้าไว้ครับมื้อนี้บราซิลอัดยับแน่นอนครับพี่น้องมื้อนี้หมานครับผมหวานจ้วยเฮาเบิ่งทางด้านคู่ต่อไปนะครับพี่น้องคู่ต่อไปนะครับผมคู่ตี2นะครับเป็นทางของเนเธอร์แลนด์ครับพบกับอาร์เจนตินานะครับผม เนเธอร์แลนด์ครับผม เขารอบ8ทีมมาได้นี่จากการชนะUSA หรือสหรัฐนะครับ3-1นะครับพี่น้อง แล้วซีนัดหลังสุดนี้ยังบ่แพ้ไผในบอลโลกครั้งนี้นะครับผม ส่วนทางของอาร์เจนตินาครับผมซีนัดหลังสุดนี่แพ้ทางของซาอุมา2-1นะครับส่วนนัดล่าสุดนี่ ชนะออสเตรเลียมาได้2-1นะครับก็ถือว่า สู้กันได้แบบบ่สมกับอาร์เจนตินาปานใดครับเนาะครับมื้อนั้นนะครับผมนอนเบิ่งอยู่หรือจะเป็นทางของออสเตรเลียครับก็เล่นดีกันครับมื้อนั้นเนาะ ชนะมาได้2-1นะครับพี่น้อง2ทีมเนี่ยครับเคยพบกันมาแล้ว5ครั้งนะครับ5ครั้งหลังสุดนี่เป็นหน้าของเนเธอร์แลนด์ครับชนะไปได้2เกมนะครับผมแล้วก็เสมอกันไป3เกมนะครับผมในเวลานะครับพี่น้อง ส่วนทางของความพร้อมนักเตะครับของทั้ง2ทีมครับ เนเธอร์แลนด์ก็ยังเป็นแผนเดิมอยู่ครับ 3-4-1-2 นะครับผู้เล่นหลักๆก็จะพวกนาธานอาเก้ครับผมเบอร์กิลฟันไนครับดาริสบินครับผมเฟรงกี้ดิยองครับที่กำลังโซฟอร์มดีนะครับคนที่ว่าพูดถึงมาได้นะครับนี่อันโคดีกักโปนะครับผมจาก PSV นี่ยิงไปแล้ว3ประตูนะครับพี่น้องถือว่าฟอร์มร้อนแรงนะครับผมในตอนนี้ส่วนทางของอาเจนครับแผนเดิมครับผม 4-3-3 ครับพี่น้องผู้เล่นหลักๆก็จะพวกลิโอเนลเมสซี่ครับตอนนี้ยิงไปแล้ว3เม็ดครับพี่น้องอาวาเลสครับยิงไป2ประตูนะครับผมแล้วก็คนที่ฟอร์มดีคนหนึ่งนี่อเล็กซิสแม็กอเลเตอร์นะครับผม กองกลางจากไบตันนะครับผมอันนี้ยิงไป1ลูกนะครับแล้วก็ยังมีแนวรับสุดแกงครับผมอย่างโอตาเมนดี้ยีนมูครับโรเมโลนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นชุดหลักของพวกเขานะครับผม ส่วนราคาครับมื้อนี้เปิดมาที่ ครึ่งลูกนะครับพี่น้องเฮามาเบิ่ง2ราคานี่ครับ ครึ่งลูกหรือปอปอมันอาจจะไหลเหลือแค่ปอก็ได้ครับพี่น้องทางอาร์เจนตินาอาจจะต่อแค่ปอนะครับ เฮามาเบิ่งครับในราคาครึ่งลูกก่อนนะครับว่าทางของ เนเธอร์แลนด์เนี่ยครับกินราคาไปถึงหานัดหลังสุดเลยนะครับกินในเบิร์เลยราคาครึ่งลูกนี่นะครับส่วนหน้าของอาร์เจนครับกินเนซี่ครับผมเสียไป1นะครับพี่น้อง สูงตามครับมือนี่เปิดมาอยู่2ลูกนะครับผม2ลูกนี่ทางของเนเธอร์แลนด์ครับผมเล่นไป4นัดครับผมกินสูงได้2ครับเสีย1ครับผมยกไป1นะครับถือว่าดีอยู่ครับเสียต่ำแค่เกมเดียวนะครับผมส่วนทางของ อาร์เจนตินาครับผมฟ้าขาวอาร์เจนตินานี่กินสูงแค่เกมเดียวครับพี่น้องยกไป3เกมครับผมแล้วก็กินต่ำมาเกมหนึ่งครับพี่น้องถือว่า ก็ยัง บอลนี่เป็นไงครับส่วนมากสิไปทางต่ำเนาะครับถ้า2ลูกนี่ครับทางของอาร์เจน เมื่อนี้ครับผม ทัศนะของผมครับสำหรับคู่ของอาร์เจนตินากับเนเธอร์แลนด์นะครับ ผมยังมองว่าเนเธอร์แลนด์ครับเป็นมามือที่ร้อนแรงอยู่ครับผมว่าเงียบๆแบบมาแบบเงียบๆสินะครับเก็บมาคุณนาคุณนาคุณนาสิผมว่ามือนี้สู้กับอาร์เจนได้ครับพี่น้องผมให้เล่น ทางของเนเธอร์แลนด์ครับถูกราคานะครับพี่น้องหมานแน่นอนครับพี่น้องสูงต่ำนี่ผมว่าบินมาทางต่ำเลยครับพี่น้องคู่นี้ผมว่า เนเธอร์แลนด์นี่ อาจจะเบียดเอาชนะไปได้บน 1-0 กับ 2-0 นี่แหละครับคู่นี้ นาซี บ่บันไดนะครับอาเจียนมื้อนี้ผมว่าแมนซีแบกบ่ไหวนะครับมื้อนี้นะเอาละครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับผมทั้ง2คู่นะครับผมคู่แรกนี่คู่เตะ4 ทุ่มนี่คู่เอเชียกับบราซิลครับผมให้ต่อไปบราซิลทุกราคานะครับพี่น้องมันอาจจะไหลขึ้นหรือไหลลงนะครับแต่มันเปิดมาอยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับพี่น้องผมให้ต่อไปทางบราซิลเลยครับบราซิลอัดเละแน่นอนครับมื้อนี้หรือผู้ใดสิมักสูงมักต่ำนี่กดสูงไหมครับพี่น้องส่วนคู่ที่2ครับเนเธอร์แลนด์กับอาร์เจนตินานี่ผมให้เหรียญไปทางเนเธอร์แลนด์นะครับพี่น้องหรือเหรียญต่ำเข้าไว้ครับพี่น้องคู่นี้อยู่เนเธอร์แลนด์หมานแน่นอนครับพี่น้อง ไผมักนะผมกระจัดเลยครับผมบอกเข้าใจไผกระส่วนในห้ามว่ากันนะครับพี่น้องแต่อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมทายผลกันเข้ามานะครับคู่ระหว่างคู่เอเชียกับบราซิลนะครับรับรางวัล200 บาทนะครับ10ท่านแรกที่ทายถูกนะครับพี่น้องกติกาง่ายๆเลยครับเพียงแค่คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับผมแล้วแคปหลักฐานนะครับส่งเข้ามาในไลน์แอดครับ SAN ครับผม365นะครับบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นครับพี่น้องหรือผู้ใดจะเข้ากลุ่ม VIP ครับก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะพามานั่งกันครับรับที่เด็ดจากผมไปเราจะลงทุนไปด้วยกันครับพี่น้องสุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์ครับผมกดแชร์ผมแน่กดติดตามกันนะครับพี่น้องกดแจ้งเตือนไว้ครับผม เดี๋ยวเราจะบ่พลาดคลิปจากสองทางของเฮานะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับให้ทีมงานไทยบ้านแบบเฮานะครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมขอขอบคุณสวัสดีครับ